ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยพี่ เหนื่อยมาก ลูกหลับก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว ตั้งใจจะเริ่มมาหลายรอบแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักที โอ้ผมได้ยินแบบนี้บ่อยมากจากคนอื่น แล้วก็จากตัวเองด้วยนี่แหละครับ ที่บอกตัวเอง แล้วเอาจริงๆนะมันไม่ใช่เพราะว่าเราขี้เกียจหรอกแต่ว่าเพราะว่าชีวิตมันยุ่งจริงๆ นี่ไงครับ คนทำงานวัยกลางคน พ่อแม่ที่มีลูกเล็ก ๆ หรือว่าคนที่ต้องดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่วัยชรานะครับทำให้วันหนึ่งเนี่ย ผ่านไปแบบหายใจไม่ทันนะฮะจะเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกายอีกใช่ไหมฮะ เพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับผมก็เลยอยากจะชวนคุยเรื่องหนึ่งที่ฟังดูมันเล็กมากนะแต่ว่ามันเปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลกจนกลายเป็นเทรนด์ มี article มีงานวิจัยวิทยาศาสตร์ที่พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากครับไป search ต่อได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ micro workout ครับ มันคือการออกกำลังแบบถูกจริตคนที่ไม่ได้เป็นสายออกกำลังไม่ต้องไปยิมไป weight ไม่ต้องซื้อเสื่อโยคะใหม่แล้วก็ไม่ต้องตื่นตี 5มาวิ่งรอบหมู่บ้านด้วย แต่ว่ามันคือการขยับตัวเล็กๆน้อยๆในช่วงที่เรามีเวลาแค่ไม่กี่นาทีต่อวันแล้วทำแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะกลายเป็นนิสัยใหม่นะครับ <laughs> หลายคน เคยได้ยินคำว่าขยับวันละ5นาที และอาจจะหัวเราะเยาะในใจใช่ไหมฮะคิดว่าเอ้ยแค่นั้นมันจะไปช่วยอะไรได้ ผมเองตอนแรกก็ ไม่เชื่อเหมือนกัน <laughs> จนลองเองแล้วถึงได้รู้ว่า มันไม่ใช่แค่ได้ผลนะแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เหมาะกับคนที่มีชีวิตที่มันวุ่นวายที่สุดครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับตอนรอน้ำให้ร้อนจากการต้มน้ำนะฮะเราก็ยกส้นเท้าขึ้นลงช้าๆ30ครั้งตอนแปรงฟันก็ย่อตัวทำท่าสควอตเบาๆไปด้วย สมมุติประชุมออนไลน์ที่ยังไม่ถึงรอบตัวเองพูดก็ลุกเดินวนรอบโต๊ะอะไรแบบเนี้ยหรือเมื่อวันดูข่าวตอนค่ำนะผมก็ทำท่าแพลงหน้าทีวีไปด้วยวันละนาที พอรวมๆกันนะครับมันก็กลายเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงของการออกกำลังในแต่ละวันได้ โดยที่เราไม่ต้องกันเวลาไว้เฉพาะเลยสักนาทีเดียวครับ พอเริ่มทำแบบนี้ได้สัก 2-3 อาทิตย์นะครับร่างกายมันเปลี่ยนไปเลยครับ คือไม่ใช่ว่าผอมหรือว่ากล้ามขึ้นซิกแพคมาทันทีนะฮะ แต่รู้สึกเลยว่าเวลาเดินขึ้นบันไดแล้วไม่หอบ นอนหลับง่ายขึ้นตื่นมาสดชื่นกว่าก่อนหน้านี้ แล้วที่สำคัญคือรู้สึกดีด้วยเพราะว่าเราได้ดูแลตัวเองจริงๆแบบไม่ต้องฝืนอะไรเลยนะครับ ไมโครเวิร์กเอาต์ ไม่ใช่สูตรลัดนะครับไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยทำ5นาทีแล้วหุ่นดีภายใน2สัปดาห์ แต่มันคือวิธีที่เรียบง่ายและต่อเนื่องเหมาะกับชีวิตจริงของคนที่ไม่ได้มีเวลาว่างเยอะไม่ได้มีแรงเยอะไปยกเวทอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนชีวิตแบบหักดิบแต่ว่าอยากดูแลตัวเองโดยที่ยังใช้ชีวิตเดิมๆได้อยู่ครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งปวดหลังเรื้อรังมาหลายปี หมอนรองกระดูกเคลื่อนนะฮะ หมอก็บอกว่าให้ไปออกกำลังกายเบาๆทุกวันนะฮะ เขาก็เริ่มจากทำ stretching 3 นาทีตอนเช้า แล้วก็เดินรอบบ้านตอนเย็นวันละรอบนะครับ อาทิตย์แรกเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าเดือนนึงผ่านไป เขาบอกว่าเฮ้ยมันปวดน้อยลงมากจริง ไม่ต้องกินยาแก้ปวดทุกคืนเหมือนเมื่อก่อนเลย และที่สำคัญรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองดีขึ้นทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรแบบหนักๆเป็นจริงเป็นจังเลยนะฮะ มีงานวิจัยเมื่อปี 2017 ที่ผมชอบมากครับ เขาให้คนที่ไม่เคยฟิตร่างกายมาก่อนเลยนะ ทำโปรแกรมง่ายๆก็คือให้วิ่งขึ้นบันไดครั้งละ 20 นาที วันละ 3 รอบ อาทิตย์ละ 3 วัน ติดต่อกัน 6 สัปดาห์ ปรากฏว่าสมรรถภาพหัวใจและปอดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนี่ยฮะ แค่ออกกำลังกายจริงๆ แค่ 1 นาทีต่อรอบเท่านั้นเองนะครับ มันให้ผลได้ขนาดนี้ แล้วตัวอย่าง ไมโครเวิร์กเอาท์ อื่นๆทำอะไรได้ อุ้ยเยอะเลย เช่นกระโดดตบ 30 วินาทีนะฮะ วิดพื้น 10 ครั้ง ต่อด้วย squat อีกสัก 10 ครั้ง ระหว่างช่วงพักหรือว่าช่วงรอระหว่างงานอะไรแบบนี้ คือถ้าเรากระจายพวกนี้ไปทั้งวันรวมๆแล้วนะครับ คุณอาจจะได้ออกกำลังกายเกือบ 20-30 นาทีเลย โดยที่ไม่ต้องจัดเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยอยากชวนให้เพื่อนๆพี่ๆนะฮะ เริ่มง่ายๆแบบนั้นเลยครับ ไม่ต้องเริ่มจากเยอะ เอาแค่ 5 นาทีต่อวันก่อนก็พอ อาจจะแบ่งเป็น 1 นาทีตอนเช้า 2 นาทีตอนบ่าย แล้วอีก 2 นาทีตอนหัวค่ำก็ยังได้นะ หรือว่าจะทำรวดเดียว 5 นาทีในช่วงที่มีเวลาก็ได้เหมือนกัน ท่าที่แนะนำก็ไม่ต้องซับซ้อนอะไรเลยครับ ยืดแขนยืดขาหมุนไหล่หมุนคอย่อเข่าสัก 10 ครั้ง ทำแพลงเบาๆ วิดพื้นช้าๆ 5 ครั้ง ระหว่างรออะไรบางอย่าง แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ถ้ามีเพลงที่ชอบ 2-3 เพลงนะ ก็เปิดเพลงแล้วก็ขยับตัวให้จบเพลงไปด้วย มันเป็นการออกกำลังกายโดยที่ไม่รู้ตัวเลย แถมได้หลายนาทีด้วยนะครับ เพลินมาก แล้วถ้าอยากสนุกขึ้นหน่อยแนะนำให้เตรียมอุปกรณ์ไว้ใกล้มือนะฮะ ยางยืดเสื่อโยคะ ใช้ขวดน้ำแทนดัมเบลก็ยังได้ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือให้จดบันทึกเอาไว้ด้วยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แค่ติ๊กไว้ว่าวันนี้ได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ เชื่อไหมครับว่าแค่เห็นตัวเองขยับบ่อยขึ้นนะ เราจะเริ่มรู้สึกภูมิใจมากขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนนิสัยไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะฮะ ไมโครเวิร์กเอาต์ กำลังเป็นเทรนด์ที่คนทั่วโลกเริ่มใช้ครับ เพราะว่าทุกคนก็ยุ่งกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครอยากยึดติดกับสูตรเก่าๆ ที่แบบต้องมีเวลาถึงจะออกกำลังได้อีกแล้วนะฮะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นยุคของการขยับร่างกายแบบเรียบง่ายแต่สม่ำเสมอ ใครที่ไม่ใช่สายออกกำลังกายนะครับ อยากให้ลองเริ่มจากวันนี้เลยนะครับ และผมก็ลองรวบรวม list ท่าง่ายๆเอาไว้ให้แล้วนะครับ 7 ท่าขยับวันละ 5 นาทีทำตามได้เลย อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะฮะ ลอง 5 นาทีก่อน แล้วจะติดใจจนขยายเวลาไปเองแน่นอนครับ มาแล้วเหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เร็ว
ป๊าป๊านี่ใครคะ
ไม่มีใครค่ะ กล้องค่ะ
こんにちは
<laughs>
ป๊าปี้คะ
ฮะ
แม่นก็ทำข้าวให้ป๊าปี้ดิ
โอเค โอเค
จัว
คอนนิจิวะ
จัว
<laughs>